หยดน้ำนมแม่นั้น กลั่นจากรัก แม่ฟูมฟักเลี้ยงลูกผูกจิตมั่น ยามลูกหิวป้อนให้ลูกทุกวี่วัน ดูดดื่มพลัน ทันจิตไม่ผิดใจ รสกลมกล่อมพร้อมคุณค่าอาหารเสริม ไม่ต้องเติมหรือตัดธาตุไหนๆ ภูมิต้านทานมีครบสมฤทัย เชื่อมสายใยแม่ลูกผูกสัมพันธ์ ขอขอบคุณบทประพันธ์จาก คุณวอย่านะคะ เรียนคุณ สุวรรณาธาดาพิพัฒน์ค่ะ หัวหน้ากลุ่มงาน พยาบาลสูตินรีเวชกรรม คุณวนิดา มูลมาศนะคะ นักวิชาการแรงงานชำนาญงานพิเศษ คุณรุ่งนภาธีระสิริโชติ เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญประกันสังคมจังหวัดขอนแก่น ดิฉันนางเพ็ญประภาแสนบุ่งคอนะคะ กรรมการที่ปรึกษาบริษัทบัณฑิตเวิลด์จำกัด หรือสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์ที่ ทุกท่านรู้จักดีนะคะ ดิฉันมีความยินดีและ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานโครงการนะคะ น้ำนมของแม่นั้นน่ะมีความสำคัญต่อลูกน้อยตั้งแต่ช่วง คลอดคือน้ำนมเหลืองนะคะ น้ำนมเหลืองที่มีปริมาณเม็ดเลือดขาวสูง อันเป็นของขวัญจากธรรมชาติ ที่แม่มอบให้ลูก เหนือสิ่งอื่นใด การให้ลูกน้อยได้ดื่มนมแม่ เป็นการสร้างความใกล้ชิดนะคะ ความผูกพัน และมอบความอบอุ่น ผู้ที่กำลังจะเป็นแม่คนนะคะ หรือ ผู้ที่กำลังเลี้ยงดูลูกน้อยของท่านเนี่ยค่ะ ให้มาหันสนใจใส่ใจการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ อย่างถูกวิธีและมีความรู้นะคะ อันที่จะเป็นพื้นฐานสำคัญ และเชื่อมั่นว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะคะ จะได้ความรู้นะคะ จะได้ทักษะ นะคะ และประสบการณ์ที่จะไปเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยค่ะ ได้สำเร็จนะคะ ดิฉันก็หวังเป็นอย่างนั้น บัดนี้นะคะ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิด โครงการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในสถานประกอบการณบัดนี้ และขอให้การจัดงานครั้งนี้ ประสบความสำเร็จ บรรลุเป้าหมาย ที่มุ่งหวัง เป็นไปด้วยดี ขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณเป็นประภาแสนบุญคอกรรมการ ถึงแม้ว่าจะเลยโควิดมาเราก็ไม่ซักนะคะ
ขอเสียงสีชมพูหน่อย ขอเสียงสีเขียวหน่อย สีเหลืองจ้าพี่อ้อม
คู่แรกเราจะให้ท่านใส่ไว้เลยนะคะ
พอเราไปติดเสร็จแล้วเราต้องกลับมาแล้วก็มาถอดกางเกงในให้เพื่อน เพื่อนก็ใส่ต่อ แล้วเราก็ไปต่อแถวข้างหลัง ถ้าใครทำกางเกงในพี่ขาด
ลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านม เช่นกัน เพราะว่าก็คือให้นมแม่อยู่ พวกนี้มันก็จะมีฮอร์โมนบางอย่างที่ก็จะช่วยทำให้เราลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดมะเร็งเต้านมได้นะคะ